เอยอยผกันมองลงกเจอเออสะตสตอ์เอก็จับไ่หยีลีนะกนกลอยหลอกกน่ามายตกน่ามานงชิตันหรือเป๊ะหเป๊ลีนะหลอกชนตกใจเน lại để cưng mà một đê đế đó tất cả tế đủ tế gì thì... gà đồ hổ sẵn viên lo chỉ cái chung luôn còn nói với chú chạy lọc như trứng